เอาไปต้มอึ่งดิ
อ่อนจ้า
เอ้ยแต่บักขามอ่อน
มันต้มบ่ได้
กำลังสิสุกกำลังสิสุก
กำลังสิสุก
กำลังสิสุก
จ้า
เดี๋ยวสิกลับมายามใหม่วันที่ 9วันที่9 มกราเดี๋ยวสิกลับมายามใหม่
มกราสุกจ้าจ้า
พอดีบักขามสุก
แมน
ฮะ
หัวหน้าข่อยมากมากได้บักขามอ่อนก็ดี
ปากช่องหน้าศูนย์
บอดโจเรามา
มัน
ฟรี
กินส้ม
เป็นมะขามหวาน
ฟรี งานเจ้าภาพฟรี
บอดโจเรามากินส้มขึ้นต่อ
เอาไปบอกน้ำลูกสาวคนแม่
อีหลาบ่ต้องเหงาลูกเด้อ อยู่น้ำอ้ายโออยู่น้ำพอ
โอ้ยอย่าว่าอายเถอะค่ะ
สลอ
เอา
สลอเลย
อ้ายพอ
โอ้พ่อลุง
พ่อลูกพ่อปู
แมน พอลุงพอลุงอย่าเอาหักวันนั้น
เอาอายพ่อ
รุ่นนี้ปูทวด
พ่อลุง
รุ่นนี้ปูทวดแล้ว
ผู้ทวดเฮ้ยเวลา
คันมันรถเหมือนหมวดแต่โดนแล้ว
เอาดีแล้วละมันบ่มีงวดเนี่ยบ่มีแนวขึ้นแนวเคียง ซื้อรถบนงวดได้ละ
เขาเห็นห้างกันนั่นเลยมันว่า ห้างบักบวบแล้ว
กันซี่ดีดีมาอาจารย์
เสียตัว
ย้อนผัวเขา
เดี๋ยวอาจารย์เรากำลังฟังอยู่
โอ้ฟังอยู่
มัน ต้องในอารมณ์มอมเดียว
ปาด
นะ แกสดๆนี่แหละจะเป็นฝีมืออาจารย์นักดนตรีสาวน้อยแท้ๆอย่าไห้เด้ออาจารย์เด้ออย่าไห้เด้อเมื่อกีตาร์ก็อย่าไห้เด้อ
เอาบ่ได้ปรึกษา
เอาคลิปลงย่ำใดเข้าเจ้ากับคอมเมนต์แต่ว่าอาจารย์นักดนตรีแล้วปวดขี่ตีว่าจันแล้วคือฟาวแถบนะ
ปาด
ไม่มันเป็นสไตล์ของสาวน้อย
ลูกข่อยขึ้นแน่นอนเดี๋ยวว่า
นี่เห็นบ่ คันลูกสาวข่อยบ่ขึ้นห้านหมู่เจ้าสิบ่รู้เลยว่าความในใจเป็นจังได
เออ
ว่า
คอมเมนต์ไลน์
คอมเมนต์หลาย
ครับผมชื่นชมส่วนมากจะเป็นชื่นชมมาก
ฮะ มาเฮา หวานหวานอาจารย์หวานหวาน
โอ้หวานดี
มาโถฟันไปสิแกเดี๋ยวนี้เปิดได้นี่ไหม ไปขึ้นพ่อหนังแต่ว่าจันเดียเจ้าไหม โอ้ยหนังเรื่องนี้ไปเบิ่งประจำเลยวันน่ะ
อีกหนึ่งนางเอกสาว
ต้องได้กี่ครั้งมันจังสิลบล้างได้เสียตัวแล้วยังเสียใจเมื่อคนข้างกายนั้นเป็นหัวเขามันนอนมาทุกมันจุงที่กลางใจเรา แค่เขาที่น่าเรา เลิกกับพวกเขา สิเอา เท่า ไร วาสนาเกิดมาต้องต่อยคือแยกมานอนนี่ก็เอาแน่ ว่าเขาที่เราอยู่เราเป็นตำแหน่งชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บกว่าตายยังบ่สู้ที่เขาเคยก็จังสิลบล้างได้ บ้านหาตัวกันได้น้องผู้ชา ย สัวปานนี้อยากสิตบให้หน้าหงาย ต่อเลยหน้าใสๆ บ่ได้จังได๋ว่าบ่มีเมีย เสียใจเด้ ใจเด้ มาลงเกินคนสัว เขาบ่เอาเลือดหัวนกไปล้างฝ่าเท้า เขานั่นก็ว่าบุญ เฮ็ดเรื่องบุญสัวสัวกับปากเขามาใจเด้ เฮาเฮ็ดเรื่องเช้าต้องเป็นผู้ฟัง สูงคือเขา บ่ได้เลี้ยงด้วยเขา บ่ได้เลี้ยงด้วย แต่ก็ยังดีละฮู้จักอยู่ดอกว่า คันอ้ายบ่ตัวก็สิบ่สัวสัมมา บ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวแค่หมาเขาสัวพวกของเธอไป มาอีหลีเว้าดีๆ ยังไว้ใจได้ มันบ่เคยตัวใครให้เสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่ว น้องก็ยังว่าเพิ่นก็แล้วว่าเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้น เขาเว้าให้เสื่อมเสีย เรียกกันเจ้าเรื่องเนาเนาเบาเนา อย่ามีเวรมีกรรมต่อกันในวันนี้
เฮ้ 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 อ้าว พี่น้องที่อยู่ภายรอบๆ ครับ เดินทางมาถึงแล้ว ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในกันได้เลย สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา พบและสัมผัสกับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ความฮู้ก็ยังมาสูงคือเขา บ่ได้เลี้ยงด้วยเขา บ่ได้เลี้ยงด้วยยา แต่ก็ยังดีก็ฮู้จักอยู่ดอกว่า คันอ้ายบ่ตัวก็สิบ่สัวสัมมา บ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวก็แค่หมาก็สัว พวกของเธอขึ้นไป มาอีหลีเว้าดีๆ ยังไว้ใจได้ มันบ่เคยตัวใครให้เสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่ว น้องก็ยังว่าเพิ่นก็แล้วว่าเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้น เขาเว้าให้เสื่อมเสีย เรียกกันเจ้าเรื่องเนาเนาเบาเนา อย่ามีเวรมีกรรมต่อกันในวันนี้
หนีหนีหลาน ผู้ใจหนีมาละ โอ้ย
เอ้า โดนอีหยังล่ะพ่อ
มาแก่มาแดงเดี๋ยวบัดนี้เอา
อิหยัง
ฟ้าท่านนี่คือมันกล้วยหอม กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้ผีตานีมาแต่ไสบัดนี้เอา
ผีตานีกับบ่แม่น
ไม่หยังกันอ่ะ
ผีตาแห้ง โอ้ย มาแก่
มาแก่มาแดง
โอ้ย ลูกหลานติดอีหยัง อุ้ย คือสิมันออกมาตั้งแต่ป่าเขาพุ่นแล้วเนาะ
ป่าเขานะมาแม่โพธิ์สุกนะเขาเจ้างามคือหยังนี่ โอ้ย บัตรดงตานีเลยนี่